วยที่งามอยู่ที่ไหนเอ่ยคลองเก้าครับคลองเก้าคลองเก้าหนองจอกนะ คลองเก้าหนองจอกครับก็อยู่ทางไป อ่า นะ หรือทางไป อะไรนะ จำไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับอ่ะ ก็จากหนองจอกมาไม่กี่นาทีครับจากหนองจอกมาไม่กี่นาทีนะฮะ นี่อยู่ใกล้ๆหรือจากนู่นเลยครับถนนนะฮะ อ่ามาจากนู่นเลยถนน คูซ้ายนะครับอ่ะเข้ามานะฮะ อ่าเข้ามานะครับแล้วก็เจอสีแยกสีแยกก็เลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายก็เจอเลยครับเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยนะฮะตรงนี้ อืม มาทั้งคูซ้ายคูขวามาได้หมดครับ อืมแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ไม่ไกลครับไม่ไกลนะฮะ ไม่ไกล ครับที่ตรงนี้สวย สวยจริงๆเลยขอบอกนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมเองก็มาอยู่ตรงเนี้ยตรงต้นไทรใหญ่ๆเนี่ยครับต้นไทรใหญ่ๆ ที่เนี่ยฮะ ท่านจะถมเพิ่มก็ได้ไม่ถมเพิ่มก็ได้มันจะเสมอพอดีเลยแต่ก็ถ้ายังไงก็ถมเพิ่มมาที่ นี่เลย อ่า ถึงนี่เลยครับถึงที่อ่า อ่าถึง นี่ ถึงถนนตรงนี้เลยนะอ่ะ เนี่ยครับที่ตรงนี้สวยมาก นะที่สวยมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวดูแปลงก่อน ครับนี่ก็คือ หน้าแปลงครับหน้าแปลงก็เป็นถนนคลองเก้าเห็นไหมฮะ อ่าเป็นถนนหลักเลยนะครับ ถนนหลักเลยวิ่งรถวิ่งสัญจรไปมาสะดวก นะ ไป นิมิตใหม่ได้นะฮะ สัญจรสะดวกมากครับ เออสัญจรสะดวกมาก อยู่นะฮะ ซอยนะครับอยู่ซอย ติดนะครับติดสองซอยเลยนะครับติดสองซอยเลยฮะ นะถนนควายแล้วก็ซอยหนึ่งก็อยู่นี่ครับซอยหนึ่งก็เป็นซอยของชุมชนเนาะ ซอยชุมชนครับซอยชุมชนนะฮะ อ่านี่เป็นซอยชุมชนนะฮะ แล้วก็ นี่คือโรงเรียนคลองเก้า ท่านเห็นโรงเรียนคลองเก้าไหม นี่เป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนคลองเก้านะครับ อืมนะเป็นโรงเรียนคลองเก้า นะฮะ ก็ใกล้โรงเรียนนะใกล้โรงเรียน อ่าใกล้โรงเรียนนะครับ อ่ะที่ตรงนี้ อ่าที่ตรงนี้นะฮะ ท่านใดที่ สนใจครับก็ นี่ได้เลยสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ อืมติดต่อได้เลยนะฮะ นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็คนสัญจรเยอะสัญจรเยอะมากครับ อืมสัญจรเยอะมากนะฮะ ให้ดูให้เห็นนะฮะ นี่ ยาวไปถึงไหนครับ อ่ะ ก็ยาวสุดเลยแหละครับ สุดซอยนู่นแหละครับ ยาวไปไกลเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
มา
อ่าขอประกาศครับขณะนี้ ขณะนี้ทางอสม
เออ
หรือ หมอได้มาทำการ ตรวจความดันไขมันเบาหวาน
อืม
นะ หมอได้มาแล้วครับจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นะสัปบุรุษมัสยิดอัลฟาละห์ผู้ใดที่ต้องการจะตรวจความดัน ไขมันเบาหวานเชิญที่ฝั่งตรงข้ามร้านสิบบาทได้เลยครับขณะนี้หมอได้มาแล้วครับแล้วก็อย่าลืม ใครที่จะไปตรวจอย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับเดี๋ยวหมอจะเช็คให้ครับไม่ว่าจะเป็นความดันไขมัน เบาหวานนะ ขณะนี้หมอ อนามัยของสิทธิ์ได้มาถึงแล้วนะครับ จะเริ่มตั้งแต่แปดโมงสามสิบจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นะ แล้วก็ ทางอสม เขาจะมีอาหารว่างเลี้ยงทุกคนครับใครที่อยู่ได้ยินเสียงตามสายแล้วนี่ครับกรุณาเชิญทุกท่านเลยครับ ที่ไม่มีภารกิจใดๆครับเชิญทุกท่านเลยครับ หมอทาง อนามัยของสิทธิ์มาถึงแล้วครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
อ่ะ ก็ให้ก็คุยกันก่อน <laughs> เออให้ก็คุยกันก่อนนะครับ เราก็คุยต่อฮะ อ่า นี่ก็ ทำเล เนี่ย ผมขอบอกได้เลยว่าทำเลสวยครับ ทำเลนี่ค้าขายได้นะครับ ค้าขายได้เพราะว่าใกล้โรงเรียน นะ ใกล้โรงเรียนอ่ะ นี่ก็คือ สถานที่นะ อ่ะ ท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้นะฮะ อ่ะ นี่คือที่สวยๆที่งามๆครับ อยู่ที่ คลองเก้า คลองเก้านะ คลองเก้า ซอยยี่สิบสองครับ ซอยยี่สิบสอง ที่ตรงนี้ติดถนนหลักเลยครับ ติดถนนหลักเลยครับ แล้วก็เป็นถนนสามด้านฮะ อ่ะ ท่านใดที่สนใจนะครับ โทรหาผมได้นะครับ สวัสดีครับ